ไม่เข้าใจเลยจริงทำไมอิ๋วต้องเดินมาขึ้นรถเมล์ป้ายนี้ด้วยอ่ะ ป้ายหน้าโรงเรียนมีโอกาสได้นั่งป้ายนี้หมดสิทธิ์แล้ว
ก็ป้ายนู้นมันคนเยอะนี่นะพี่
โรคกลัวคนแก้ไม่หายจริงๆ
ต้องแก้เหรอ เราว่าก็ไม่เป็นไรนะ
ก็ถ้าแก้ได้มันก็ดีกว่าไหมอ่ะ อิ๋วเดินมาได้ไงทุกวันก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้
เอ้าทำไมวันนี้มึงอยู่ด้วยอ่ะ
พอดีแม่กลับเร็วอ่ะเลยเดินออกมากับอิ๋วแล้วก็มารอมึงเป็นเพื่อนเนี่ย
อร่อยปะ
แล้วกินอะไรเลอะขนาดนั้นน่ะ ได้ ไปจะไปมาละเจอกันมัน
ไปก่อนนะพี่
บายบายอิ๋ว
กลับบ้านดีนะ
บายบาย
เฮ้ยไอ้ฟี่มายืนทำอะไรคนเดียวตรงเนี้ย
พอดีเพิ่งแยกกับไอ้เค้กกับอิ๋วเมื่อกี้กำลังจะกลับแล้วมึงก็กำลังกลับเหรอ
เออดีกลับด้วยกันเลยปะ
เอาดิ
ไปดิปะ เร็วดิวะไอ้ฟี่
ปาไปกัน
ไอ้ฟี่ มึงทำอะไรเนี่ย ปากเลอะหมดแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โคตรซกมกเลยมึงอ่ะ
เช็ดปากให้หน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ย สกปรกว่ะ ไม่เอาอ่ะ
เออไป
โคตรสกปรกเลย
ไป
มึงเช็ดก่อนไหมอ่ะอายเขาป่ะ เฮ้ยมึงเสื้อเพื่อนปะเนี่ย